พระเอกสุดเท่ปรี่คอมเมนต์โพสต์นี้ หลังลิซ่าออร่าจับในชุดสุดงดงาม เรียกได้ว่าเป็นการพรีเซนต์แบรนด์ PIPATCHARA ออกสู่สายตาชาวโลกได้อย่างเลอค่าสุดๆสำหรับลิซ่าลลิสามโนบาล ที่เลือกสวมชุดแฟชั่นงานหัตถกรรมจากขยะพลาสติก โดยดีไซเนอร์ชาวไทยเพชรพิพัชราแก้วจินดาเพื่อร่วมงานปาร์ตี้ณโมนาโกทำเอาคนทั้งงานถึงกับตะลึงตากับเสื้อผ้าแบรนด์นี้ที่เธอสวมใส่ กับทุกย่างก้าวที่ลิซ่าเดินชุดสวยๆ ชุดนี้ก็พริ้วไหวโบกสะพัดมีประกาย ระยิบระยับส่งให้ลุคของเธอ glam กว่าใครใครในงานโดยไม่ต้องพึ่งเครื่องประดับเพชรแพรวๆแต่อย่างใด ซึ่งเมื่อลิซ่าโพสต์ภาพสวยๆเซตนี้ลงไปในช่องทางโซเชียลแฟนๆทั่วโลกต่างแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกแบบรัวๆ รวมไปถึงพระเอกดังอย่างชอนจินดาโชติก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ขอบคุณลิซ่าแบล็คพิงค์ที่เลือกสวมใส่ชุดจากแบรนด์ของภรรยา ถ้าใครที่ติดตามนักแสดงหนุ่มคนนี้มาโดยตลอดก็จะรู้ว่าภรรยาของชอนจินดาโชติก็คือคุณเพชรพิพัชราเจ้าของแบรนด์ PIPATCHARA นั่นเอง ซึ่งวัสดุหลักๆของชุดแฟชั่นสุดว้าวนั้นทำมาจากขยะพลาสติกรีไซเคิลทั้งฝาขวดน้ำและกล่องใส่อาหาร เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่เล็งเห็นความสำคัญของการนำขยะกำพร้าที่เป็นภาระของโลกมาปัดฝุ่นทำความสะอาดแล้วเสกสรรขึ้นมาเป็นกระเป๋า เป็นชุดแฟชั่นที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าสาวๆได้อย่างตรงใจ ทั้งนี้ชอนเขียนข้อความว่าขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้โอกาสภรรยาพี่นะครับ ขอขอบคุณแทนทีมงาน PIPATCHARA ทุกคนนะครับ Custom made specially for at La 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 Lisa M After Party Dress made out of 80% used water bottle lid 20% used clear food container from local household. We've used more than 1,800 pieces of trash, mainly from water bottle lid. ชุดนี้ทำมาจากขยะพลาสติกรีไซเคิลที่นำฝาน้ำที่ใช้แล้วผสมกับกล่องข้าวสีใส โดย 80%ทำจากฝาน้ำสีทองและ 20%ทำจากกล่องภาชนะใส่อาหารทั้งหมดเป็นสีธรรมชาติทางทีมพิถีพิถันในการไล่ระดับสีของชุดตั้งแต่อ่อนไปเข้ม เพื่อให้ชุดกระทบแสงในงาน After Party และเราใช้ขยะมากกว่า 1,800 ชิ้น โดยส่วนใหญ่มาจากฝาขวดน้ำและกล่องข้าวใส @พีป้าชระ designer company founder @พิ Head of Sustainability Community Development Company Founder @2TMK Style by at.